สวัสดีค่ะแซ่บคูณ2 Family นะคะวันนี้เราจะมานำเสนอเมนู ยำไก่แซ่บเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะว่าวันนี้แม่แสบจะใส่อะไรบ้างเนาะก็มีอกไก่นะคะแล้วก็มะนาวผงปรุงรสนะคะข้าวคั่วพริกป่นหัวหอมแดงสะระแหน่นะคะแล้วก็ กระเทียมนะคะพริกขี้หนูนะคะอันนี้เป็นขิงนะคะถ้าใครชอบก็สามารถใส่ได้เลยนะคะแล้วก็มีสลัดเนาะแม่แสบจะเอาไว้ตกแต่งจานให้ดูสวยงามนะคะเดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนวิธีการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะเรามาแล่ไก่เนาะออกเป็นชิ้นๆนะคะแล้วก็เอาไปหมักนะคะ วิธีการหมักนะคะแม่แสบก็จะใส่รสดีนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ หมักทิ้งไว้ประมาณ15นาทีก็พอนะคะเอาใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ขั้นตอนนี้นะคะแม่แสบจะทอดไก่เนาะนี่เป็นไก่ที่เราหมักไว้ทิ้งไว้ประมาณ15นาทีหรือว่า20นาทีก็ได้นะคะ แม่แสบจะเอามาทอดนะคะวิธีการทอดนะคะกรอบนอกนุ่มในนะคะเราก็ คลุกกับแป้งโกกิก่อนเลยนะคะ หลังจากนั้นเอาไปคลุกในไข่นะคะ ตามด้วยเกล็ดขนมปังนะคะที่เตรียมไว้นะคะ แล้วเราก็ทอดลงไปเลยนะคะ ตอนนี้นะคะไก่ที่แม่แสบทอดไว้ได้แล้วนะคะ หยิบขึ้นมาพักไว้ก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำยำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นไก่ไว้เลยนะคะ ตามด้วยหั่นหัวหอมนะคะ ขิงนะคะซอยขิงใส่ไปด้วยนะคะ มะนาว ซอยกระเทียมนะคะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำลาบกันเลยนะคะใส่น้ำปลาลงไปเลยนะคะ ตามด้วยนะคะมะนาว บีบไปเลยค่ะ แซ่บๆ แม่แสบจะใส่ประมาณ1ลูกนะคะ หัวหอมแดงนะคะ ผงปรุงรสนะคะ พริกป่น กระเทียมที่ซอยไว้นะคะแล้วก็ ขิง ข้าวคั่วนะคะ แล้วก็ไก่ ที่หั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยต้นหอมผักชีนะคะ คลุกให้เข้ากันนะคะ สะระแหน่นะคะ เป็นไงบ้างคะน่าทานไหมคะเดี๋ยวไงเราไปตักพร้อมเสิร์ฟใส่จานกันเลยนะคะ ตักใส่จานเลยนะคะ เป็นไงบ้างคะข้าวยำไก่แซ่บบ้านแม่แสบนะคะน่าทานไหมคะสำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่แสบด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ